เคยได้ยินเรื่องเรือ Mayflower มาก่อนไหมคะ ใช่ค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องราว Mayflower Ship ให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะขอเน้นไปที่เวอร์ชัน 2020 เป็นหลักนะคะ ว่าจะมีความแตกต่างกับเวอร์ชันเดิมเนี่ยยังไง เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ ไปกัน เรื่องราวของ Mayflower เนี่ยก็คือว่าต้องย้อนกลับไปที่คศ 1620 นะคะ ซึ่งเรือนี้เนี่ยก็จะใช้เป็นเรือที่ขนส่งผู้โดยสารนะคะ ที่ต้องการจะไปตั้งถิ่นฐาน ซึ่งเราเรียกคนกลุ่มนี้นะคะว่า Pilgrim นะคะ คนกลุ่มนี้เนี่ยเขาก็แล่นเรือนะคะจากอังกฤษเนาะไปยังโลกใหม่ในยุคนั้นนะคะ ซึ่งก็คืออเมริกาในปัจจุบันนี้เอง แล้วก็เรือลำนี้เนี่ยก็ยังเป็นสัญลักษณ์ทางวัฒนธรรมของประวัติศาสตร์สหรัฐอีกด้วยนะคะ เอาละค่ะ ถ้าเกิดว่าให้เล่าจริงๆอ่ะประวัติของเรือลำนี้เนี่ยมันจะยาวมากๆนะคะ เอาเป็นว่าสามารถไปหาข้อมูลส่วนนี้เพิ่มเติมนะคะใน Google ก็ได้นะคะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยอย่างที่บอกนะว่าเราจะมาเน้นเวอร์ชัน 2020 เป็นหลักนะคะ เดี๋ยวเราไปเข้าเรื่องของเรากันเลยดีกว่าเนาะทุกคน Mayflower Autonomous Ship นะคะ หรือว่า MAS400 ก็เป็นเรือที่มีความยาวเนี่ยประมาณ 50 ฟุตนะคะ เป็นเรือที่ไร้กัปตันนะทุกคน เพราะว่าเรือลำนี้เนี่ยมันขับเคลื่อนด้วย AI และทีมพัฒนาเขาเนี่ยเขาก็ได้ลอง test เนาะ โดยปล่อยให้แล่นออกจาก Plymouth นะคะที่อังกฤษนะคะ แล้วก็แล่นเข้าสู่เวอร์จิเนียที่อเมริกาเนาะ ซึ่งจะอยู่อีกฟากหนึ่งนะคะ ในอีก 3 สัปดาห์ต่อมา แต่ว่าทั้งสองเมืองนี้อ่ะเขาถูกคั่นด้วยมหาสมุทรแอตแลนติกใช่ไหม ซึ่งการที่เราจะแล่นเรือข้ามมหาสมุทรเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายเลยนะคะทุกคน และใช่ค่ะ ความพยายามครั้งแรกใน mission นี้ของพวกเขาเนี่ยก็ fail ไปเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขา test ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะคะที่ fail ไปเนาะ ส่วนตอนนี้เขาก็บอกว่าเรือลำนี้เนี่ยกำลังแบบ on the way นะทุกคนกำลังอยู่ระหว่างทางเลย เพราะว่าครั้งล่าสุดเนี่ยเรือลำนี้เนี่ยเขาก็จะถูกปล่อยให้แล่นออกไปเมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะคะ ตอนนี้ก็เลยยังอยู่ระหว่างทางนั่นเอง ก็สามารถไปชม live streaming นะคะ มุมมองต่างๆจากเรือได้ที่เว็บ Official เลยนะคะ เดี๋ยวจะแปะเอาไว้ให้เนาะ ก็สามารถจิ้มเข้าไปดูได้เลย เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Mayflower Ship เวอร์ชัน 1620 กับเวอร์ชัน 2020 เนี่ย มันจะต่างกันเยอะไหมนะคะ ทุกคนก็สามารถดูข้อมูลจากในรูปประกอบไปด้วยได้เลยนะคะ ด้วยเทคโนโลยีในปัจจุบันนะมันก็พัฒนากว่าสมัยก่อนเยอะมากๆทุกคนเนาะ ก็อย่างที่ทุกคนทราบกันนะ ก็เลยทำให้ประสิทธิภาพของเรือทุกวันนี้มันก็จะมีประสิทธิภาพที่สูงกว่านะคะ ก็อย่างเช่นพวกความเร็วสูงสุดของเรือเนาะเวอร์ชัน 2020 เนี่ยจะแตกต่างจากเวอร์ชันเดิมเนี่ยอย่างเห็นได้ชัดเลยนะทุกคน เพราะว่า MAS 400 เนี่ยมันจะอยู่ที่ 10 น็อตนะคะ ส่วนเวอร์ชันเก่าจะอยู่ที่ 5 น็อตเท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้ระยะเวลาตลอดการเดินทางของเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันจะมีความเร็วกว่านะคะ โดยใช้เวลาเพียงแค่ 12 วันเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเวอร์ชั่นเก่าเนี่ย 1220 เนี่ยใช้เวลาถึง 60 วันด้วยกันนะคะ ก็ถือว่านานมากๆนะทุกคน ส่วนเรื่องขนาดของตัวเรือก็จะต่างกันครึ่งๆเลยนะคะ ไหนจะเรื่องน้ำหนักของเรืออีกเนาะ ที่เวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันจะหนักเพียงแค่ 5 ตันเท่านั้นนะทุกคน ส่วนเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยก็จะหนักถึง 180 ตันเลยทีเดียว เพราะว่าด้วยเทคโนโลยีต่างๆมันก็เลยทำให้วัสดุที่ใช้ในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยมันก็จะมีความคือมีน้ำหนักเบาแหละ แต่ว่ามันก็จะมีความแข็งแรงเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาดู mission ของแต่ละเวอร์ชันกันดีกว่านะคะ จะขอพูดถึงตัวเวอร์ชันเก่าก่อนเลยนะคะ ก็อย่างที่ได้พูดไปก่อนหน้านี้ใช่ไหมว่า Mayflower ลำนี้เนี่ยก็จะใช้บรรทุก Pilgrims นะคะจากอังกฤษไปสู่ New World นะคะ ซึ่งก็คืออเมริกาเนาะ ส่วนเวอร์ชันใหม่ 2022 เนี่ย mission ของเขาก็คือว่าเป็นเรือที่คอย research มหาสมุทรของเรานะ แล้วก็เป็นรุ่นบุกเบิกของเรือนะคะ ที่ใช้วิจัยใน generation ใหม่ๆเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะทุกคนว่าตอนนี้เนี่ย MAS 400 เนี่ยเขาก็ยังอยู่ระหว่างทางนะคะ ก็สามารถไปร่วมชมร่วมเชียร์นะ หรือว่าจะไปดูภาพนะคะจากเรือลำนี้ก็ได้เช่นกันนะ ก็สามารถแวะไปชม live streaming นะคะ ที่ทางเว็บไซต์ Official ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าเกิดว่าใครเนี่ยสนใจนะคะ อยากจะไปอ่านข่าวเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ ก็สามารถจิ้มที่ลิงก์ด้านล่างได้เช่นกันนะคะ ส่วน episode หน้าเนี่ยจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นก็สามารถติดตามชมกันได้นะคะกับ Tech a Week ค่ะ วันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะทุกคน เจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย